ครับกราบสวัสดี FC อาจารย์น๊อตตี้ครับสวัสดีพี่น้องทางช่อง YouTube อาจารย์น๊อตตี้พารวยวันนี้วันที่ 20 กรกฎาคมนะครับ 2566 นะครับก่อนอื่นเลยต้องขอสวัสดีแล้วก็กราบพี่ๆทุกๆคนนะครับก็เมื่อวานเนี่ยอาจารย์ ได้อัดคลิปลงนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิป ที่อาจารย์ละเมอ แล้วก็ฟื้นขึ้นมาแล้วก็บอกหวยนะคุณหมอนะครับก็ตอนนี้ยอดวิว 40,000 จะ 50,000 แล้วกราบขอบพระคุณ FC นะครับที่ดูจนจบนะบางคนไหนใครดูจบบ้างคลิปที่อาจารย์อัดลงช่วงนี้อาจารย์ก็จะกลับมาทำ YouTube แบบนี้นะครับมาจริงจังเพราะว่าตอนนี้ที่เพจของอาจารย์เนี่ยเพจอ.น็อตสิทธิ์ปู่ใหญ่เนี่ย ผู้ติดตาม 720,000 เนี่ยครับ มันโดน ติดแดงคุณภาพเพจติดแดงการคุณภาพเพจติดแดงนี่ก็คือว่า มันจะลดการมองเห็นเวลาอาจารย์โพสต์ไปสมมุติว่าคนติดตามอยู่ 700,000 จะเห็นอยู่หรอกไม่เกินหลักหมื่นประมาณนั้นปกติจะเห็นหลักแสนไงนะครับมันก็ปิดไปตอนนี้อาจารย์ก็เลยย้ายมาที่เพจ ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตนะครับผู้ติดตามตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 400,000 คนเป็นเพจสำรองอีเพจหนึ่งตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตพาเที่ยวอันนี้ 320,000 โอ้ฝนตกครับตอนนี้ได้ยินเสียงไหม อยู่ๆฝนตกสักงั้นนะครับ ก็เลยจะบอกลูกศิษย์ว่าก็ถ้าเข้าไปที่อ.น็อตศิษย์ปู่ใหญ่ใน Facebook ไม่เห็นก็มาดูใน YouTube ก็ได้นะใน YouTube หรือว่าไปดูที่เพจสำรองอาจารย์ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตนะครับก็จะหยุดเพจอ.น็อตศิษย์ปู่ใหญ่ประมาณ สัก 1-8 เดือนนะครับประมาณนั้นนะครับโอ้เสียดายเหมือนกันผู้ติดตามเยอะแต่ว่ามันยังไม่ ได้ปิดเรานะมันแค่โดนแดงนะครับโดนเตือนขั้นหนักแล้วฝนตกครับอาจารย์กำลังจะไปตัดผมก็เลยมาอัดฮานอยให้ก่อนอ่ะปากกากระดาษขึ้นมาเลยมัน 4 โมงกว่าๆแล้วเน้นปกตินะครับ เนี่ยจะไปตัดฝนตกครับโอ้โหแต่บรรยากาศโคตรดีนะบ้านอาจารย์เวลาฝนตกครับ มาไงไม่รู้อยู่ๆตกปุ๊บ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 ลงเลย อ่ะเราไปดูนอยครับนอยวันนี้เด่น1นะครับฟัน1รูด1นะ13 18 38 14 19แล้วก็10ครับฟังอีกครั้ง13 18 38 14 19แล้วก็10ครับ3ตัวมี138 134 139ฟังอีกครั้งครับ138 134 139นะครับใครรูดได้ก็รูดใครตัดได้ก็ตัดนะเม็ดเดียว1331 13กับ18นี่ก็ตัวเดียวกัน73กับ13ก็ตัวเดียวกันนะครับเนาะนี่ ที่เด็ดที่เด็ด เนาะขอบคุณตอนนี้ฝนตกครับโอ้มันร้อนนะลูกศิษย์ก็ช่วงนี้ยังไม่ค่อยมาสำนักเพราะว่าอาจารย์ยังไม่ลงแต่ก็ประกาศเลยนะใครจะมาสำนักช่วงบ่ายพรุ่งนี้ นะครับพรุ่งนี้หรือว่าวันอังคารอาจารย์ก็จะเริ่มลงรับแขกแล้วก็มาเที่ยวได้เลยนะครับจะได้เจออาจารย์ฝนตกแรงนะว่า อาจารย์ชอบมากเลยเวลาฝนตกอยู่มันก็ตกนะมันร้อนมากแล้วก็ตกเมื่อวานมันไม่ตกนะครับโอ้แล้วอย่าลืมนะครับไปติดตามเพจสำรองด้วยตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตนะครับส่วนน็อตศิษย์ปู่ใหญ่ก็ติดตามไว้เหมือนเดิมแต่ว่าช่วงนี้จะไม่ค่อยเคลื่อนไหวนะครับขอบคุณ FC ทุกคนนะขอบคุณมากๆเลยฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยนะครับทุกคำอวยพรนะใครดูคลิปอาจารย์จดก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับวันนี้ขอให้เฮงฮานอยนะครับพรุ่งนี้มีลาวนะเดี๋ยวจะ นำลาวมาให้นะครับขอบคุณมากๆเลยไปแล้วครับเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตไปตัดผมก่อนฝนก็ตกเดี๋ยวขี่รถยนต์ไปนะครับขอบคุณมากๆครับไปแล้วสวัสดีครับฝากแชร์ด้วยนะสวัสดีครับ โอ้ยหนาวครับพี่น้องไปตัดผมกันเด้ออย่าลืมเลยนี่